เป็นข่าวสั้นๆนะครับผมสำหรับ สาวอีเทอร์นะแต่จะหาว่าผมเล่นมีมี่หรือ shitcoin หรือ shit token มากเกินไปนะครับผมไปดูใน Twitter มานะของ มิสเตอร์เวลนะครับผมหรือไอวานนั่นเองนะครับ อันนึงที่ผมสนใจก็คือว่าเขามีการ seed นะ ทิปนะขึ้นมาแล้วคือไอตัว Ethereum Address ขึ้นมานะครับผม ซึ่ง <coughs> สิ่งที่น่าสนใจก็คือ เมื่อคุณ อย่างที่เขาบอกนะ คุณถ้าคุณจะ seed Ethereum นะ คุณจ่ายเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเป็นค่า fee เพื่อจะส่งสามดอลลาร์เอ่อไม่ใช่ขออภัย เจ็ดร้อยห้าสิบดอลลาร์เป็นค่า fee นะครับเพื่อจะส่งสามดอลลาร์เป็นค่าทิป ใช่ครับอย่างที่คุณผู้ฟังไม่ผิดนะครับ ซึ่งก็ต้องดูกันต่อไปนะว่าเฮ้ยอนาคตมันอาจจะมีถ้าเขาลงขนาดนี้เนี่ยในทิปของ ตัว Twitter ที่เป็นคนทำนะแล้วก็แจ็คดอร์ซี่ก็ลาออกจาก Twitter นะครับผมหุ้นร่วงเละเทะนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะเขาจะไปทำ เหรียญใหม่นะซึ่งเราจะตามองนะเหรียญใหม่ของแจ็คดอร์ซี่นะครับคืออะไรนะผมเพราะว่าเขาจะทำเป็นตัวเด็กนะครับผมที่แลกเปลี่ยน chain นะระหว่าง Bitcoin นะกับเหมือนกับสร้างสังคมขึ้นมานะของ Bitcoin ที่สามารถแลกเปลี่ยนกันได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับผมปัจจุบันนี้มันคือ asset ที่แลกเปลี่ยนยากนะใครจะเอาหนึ่งอีกหนึ่ง Bitcoin ไปทำอะไรเนี่ยมันยากกว่าที่คิดนะคุณไม่ได้คิดว่าคุณจะถือหนึ่ง Bitcoin ไปปุ๊บแบบไปซื้อรถเนี่ยในประเทศเราเนี่ยมันต้องผ่านหลายๆอย่างนะครับผมแต่ Zipmex ทำได้นะไม่ได้อวยไม่ได้อวยเขานะครับผมแต่มันเคยมี Zipmex ที่มีคนเอา อ่า บี ที ซี ไปซื้อ Tesla นะครับผมก็โอเคก็ว่ากันไป เอ่อสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตผมมองว่า Ethereum เนี่ย เวลานี้โปรเจกต์ทุกอย่างเนี่ยมันกระจายออกจาก Ethereum นะครับผมกระจาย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 ออกนะแต่มันไม่หมายความว่ามันออกจาก chain Ethereum นะครับผม นั่นหมายความนั่นสามารถมองได้หลายมุมนะว่าเอ้ยถ้าอีเทอร์มันปรับลดค่า fee ได้เมื่อไหร่เนี่ย มันอาจจะถึงขั้นกินรวบตลาดได้เลยนะครับผม อันนี้คือ ความน่ากลัวอันหนึ่งของ Ethereum นะครับเพราะว่าราคามันโดดขึ้นมานะเป็นแบบสี่เท่าห้าเท่าอย่างรวดเร็วนะครับผมใน ในช่วงปีที่ผ่านมานะ เยอะมากนะครับเยอะมาก ก็คร่าวๆประมาณนี้วันนี้ข่าวไม่ได้อะไรมากมายนะครับผมของตัว Ether เพิ่งไม่ได้ไปเห็นมาพอดีนะสำหรับตัวแจกทิปใน Twitter นะครับเอ่อถ้าใครสงสัยว่าเราจะทำทิปยังไงใน Twitter นะเราต้องเปลี่ยนบัญชีของเราก่อนนะครับให้ผมให้เป็นบัญชี บัญชีสำหรับมืออาชีพนะอันนี้จำเป็นนะครับผมแล้วก็เป็นตั้งค่าส่วนตัวให้เกี่ยวกับ รูปหน้าชัดเจน ตัวบุคคลชัดเจนมีเครื่องหมายถูกชัดเจนนะครับผมคุณถึงสามารถที่จะรับทิปได้นะครับผมซึ่งอันนี้ผมไม่ขอทำนะเพราะว่า Twitter ของผมผมเอาไว้ส่องอย่างอื่น <laughs> Twitter ของผมมันเป็นแบบ Twitter ไร้สาระนะครับผมไม่ได้ใช้ Twitter หลักนะต้องขออภัยนิดนึงนะครับผมอาจจะทำให้ดูไม่ได้นะแต่ลองเข้าไปดูในหลายๆช่องก็ได้ครับผมเพราะหลายช่องก็มี ทำให้ดูนะว่าเออถ้าจะทำรับทิปเนี่ยรับยังไงนะครับผมแต่ ผมค่อนข้างมั่นใจว่าตอนนี้ประเทศไทยยังยังไม่สามารถรับได้นะถ้าผมจะไม่ผิดนะอันนี้ผมดูข่าวมาอยู่แต่ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะครับผม ก็ไม่ชัวร์ยังไม่ยืนยันนะ แต่ก็เตรียมตัวสำหรับ Twitter แบบทางการไว้ก็ดีครับผมอย่างน้อยที่สุดก็คือแบบพอเข้าพอมันสามารถเข้ามาได้ปุ๊บเราก็สามารถที่เปิดใช้ได้เลยนะครับผม มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ